ตั้งแต่น้ำลงมาเนี่ยจนมาหอดมองตั้งเคียงสิบสองเมตรค่ะมาหอดมองตั้งเคียงสิบสองเมตรค่ะมาหอดมองตั้งเคียงสิบสองเมตรค่ะสิได้ปะเนี่ยเอาลึกนะคะสิบสองเมตรตั้งเครื่องตรงนี้ลึกสิบสองเดี๋ยวเราต่อเพลาสิบเมตร ต่ออีกสี่เมตรเป็นสิบสี่นะคะเพราะว่าสิบสองเมตรแล้วก็หัวปั๊มต้องลงน้ำด้วยนะคะสิบต่ออีกสี่เมตรเป็นสิบสี่เมตรถึงจะได้เดี๋ยวเจ๊หมดจะให้ คุณลุงค่ะ อ่าเพลายาวไม่พอนะคะเดี๋ยวเราต่อเพิ่มมีเพลาเอายกให้ดูหน่อยเพลาตัวนี้ไซส์สองเมตรนะคะน่าจะไม่จะลงน้ำก็เดี๋ยวจะไม่ถึงเครื่องยนต์นะคะสองเมตรไม่ใช้อ่ะสองเมตรไม่ใช้โยนไป เอาไอ้ตัว สี่เมตรสี่เมตรอ่าเพลาสี่เมตรเอามากลางเลยสีเหลืองนี่จะเพลาหกเมตรนะคะก็ไม่ได้ใช้มันจะยาวเกินนะคะเราจะตั้งเครื่องยนต์ไว้ด้านบนแล้วต่อเพลาอนาคอนด้าเพิ่มอีกเส้นหนึ่งนะคะเป็นสี่เมตรเดี๋ยวทำให้คุณลุงดูถูกใจค่อยซื้อนะคะวันนี้โอเคป่ะลุงโอเคป่ะ เออ
ลูกหลานเถอะ
อ่าตัวนี้เพลาสี่เมตรนะคะอ่าลองยกหน่อยสิตะกี้ธงยกสองเมตรละสี่เมตรก็คอล่อนะคะพาดคอเลยพวงมาลัยโค้งเลยดง อ่าสี่เมตรก็ไปอย่างนี้ได้นะคะนี่อ่าหน้ามาเดี๋ยวเราต่อเพิ่มสี่เมตรนะคะโอเค อ่า นาของคุณลุงนะคะอยู่ชอนไผ่อำเภอเมืองเพชรบูรณ์นะคะ มาเทสทดสอบปั๊มอนาคอนด้าสายพันธุ์ใหม่แปดนิ้วเพลาสิบเมตรนะคะอ่ะดึงลงไปเลยจะใช้กับเครื่องยนต์ดีเซลลูกสูบตั้งนะคะ TAZAWA สิบสี่แรงม้านะคะ เพลายาวสิบเมตรจะดึงน้ำจากคลองชลประทาน ฝาย แม่น้ำป่าสักนะคะอ่าฝายอันไหนตรงไหนพี่ อ่าฝายอยู่ด้านนี้นะคะ ปั๊มอนาคอนด้าแปดนิ้ว สายพันธุ์ใหม่น้ำเข้าสองทางนะคะ เพลาสิบเมตร อ่าตั้งหัวเครื่องไว้อ่าประมาณนี้ดูนะครับเพลา สายอ่อนยาวสิบเมตรนะคะ ไม่ถึงเครื่องยนต์นะคะไหนจะต้องเอาปั๊มลงไปในคลองอีกประมาณเมตรหนึ่งนะคะอย่างนี้เราต้องต่อเพลา อีกเส้นหนึ่งนะคะคุณลุงต่ออีกสี่เมตรสิบบวกสี่เป็นสิบสี่เมตรถึงจะลงน้ำได้นะคะอ่าต่อเพิ่มอีกเส้นหนึ่งไม่มีปัญหาเจ๊โหดจัดให้ค่ะสายส่งน้ำของ TAKARA หน้าแปดนะคะ ยี่สิบเมตรเดี๋ยวเรามาสูบกันมาต่อกันก่อนนะต่อเพลาก่อนลูกละ อ่าลุงเอาปั๊มอนาคอนด้า อ่า หน้าแปด เดี๋ยวเดี๋ยวลูกหลานมาฟ้องเจ๊ไม่ได้นะ อ่า ช่างคงไปต่อสายส่งน้ำแล้วนะคะเข้าปากปั๊ม ช่างโดงต่อเพลาเพิ่มอีกสี่เมตรนะคะนี่ค่ะ กำลังต่อเพลานะคะอืม ไม่ถึงต่อเพลาเพิ่มได้นะคะรุ่นใหม่ไม่ว่าจะเป็นรุ่นสายฟ้าเทอร์นาโดหรือแปดนิ้วพายุสึนามินะคะต่อได้หมด ปั๊มร้านเจโหดสุดยอด
อย่างนี้ต้องรอดท่อใส่ถนน
ฮะ
รอดท่อ
เจาะถนน
เจาะถนนท่อใส่
แมนทีเดียวจบเลยนะลุง
ต้องห่วงรถ
ออกแมคโครอีกวะนะ อย่างหัวเราะ
จ้างไม่โคน้อยท่าน
จ้างแมคโครมาขูดถนนอีก บ่ต้องย่านสาย TAKARA เนี่ยลุงนะถ้ารถเหยียบบ่แตกก็แตกลุงซื้อไหม โอเคปะ
กันไป
หนักค่ะ อ่า เราต่อเพลาแล้วนะคะ จุดต่อตรงนี้รวมทั้งหมดเพลาสิบสี่เมตรนะคะ นี่ค่ะ อ่า เริ่มเอาลงน้ำเลย อนาคอนด้าหน้าแปดนิ้ว น้ำเข้าสองทางนะคะ สายพันธุ์ใหม่ พายุสึนามินะคะ ตัวนี้จะเร็วแรงทะลุนาลกๆสองเท่านะคะ คูณสอง เร็วกว่าหกนิ้ว ตัวสายฟ้าเทอร์นาโดนะคะ รุ่นนี้จะเป็นรุ่นแปดนิ้ว พายุสึนามินะคะ จะเร็วกว่ารุ่นหกนิ้วเทอร์นาโดนะคะ เร็วแรงทะลุนาลกๆนะคะ เดี๋ยวสูบให้คุณลุงดูนะคะ ผู้ที่รอตัดสินใจซื้อปั๊มอยู่ สูบเข้านาคุณลุงนะคะ ทางลาดชันเอียง และลึกไกลนะคะ ประมาณกี่เมตรน่ะสิบสี่เมตรใช่ไหมโอเคต่อเข้าเครื่องยนต์เลย อ่า ประกอบเสร็จเรียบร้อยนะคะ หลังเครื่องใช้มูเล่หน้าอะไรเนี่ย
หน้าสามครับ
หน้าสามแล้วก็ตรงปั๊มนะคะ ถ้าเครื่องยนต์เล็กต้องใช้มูเล่หน้าแปดนะคะแปดไหม
แปดครับ
แปดนะคะ ถ้าเป็นพวกคูต้าใช้คู่ตัวหน้าห้าที่เขาให้มาพอนะคะ นี่นะคะ จุดต่อเพลาสี่เมตร แล้วก็ลงไปอีกสิบนะคะ รวมทั้งสิบสี่เมตร สาย TAKARA แปดนิ้ว ยาวยี่สิบเมตร อ่า สตาร์ทได้เลย อ่า ลึกๆชันๆนะคะ อ่า สตาร์ทเครื่องเลย โอ้โห อันนี้ test แค่ test ทดสอบนะคะ ดินแหว่งไปแล้วนะคะ อ่า วัดกันให้ดูชัดๆนะคะ จนถึงหัวปั๊มเลยนะ อ่า ลาดเอียงมา กี่เมตร
ถึงเครื่องสิบสี่เมตรครับ
จนถึงเครื่อง สิบสี่ เมตรนะคะ เพลาอยู่นี่ ต่อลงไปสี่กับสิบเป็น สิบสี่ เมตรนะคะ อ่ะ สตาร์ทเครื่องเลย รอพี่โด่งแป๊บนึง
ลาดเอียงสี่สิบห้า
โอเค
องศา
ลาดเอียงประมาณ สี่สิบห้า นะคะเนี่ย อ่า แม่น้ำป่าสักนะคะ นี่ฝายอยู่นี่ แม่น้ำป่าสักนะคะ แม่น้ำป่าสักนะคะ อ่า เร็วๆ ก่อนอบตจะมาด่า อ่า ลองสูบดูนะคะ โอเค ดูน้ำนะคะ สตาร์ทแป๊บเดียว น้ำมาเลยค่ะ เร่งเครื่องเบาๆพอ ดูนะคะ ตอนนี้ต้องหาไม้กระดานมาลอง ที่ test ครั้งก่อนนี่ ถนนแหว่งไปแล้วนะคะ อ่า ความเร็วแรง แน่นอน อันนี้ เรื่องสุดยังโอเค โอ้ ไปแล้วค่ะ ข้อต่อ เราไปแล้ว โอเค เราเบาเครื่องเบาเครื่องหน่อย เร่งใส่ต้นไม้ดิ เออ ดินมันพังหมดแล้วนะ เออ อย่าลืมกดติดตามกด subscribe กดกระดิ่งกดแชร์ให้ร้านเจ้โหดการเกษตรด้วยนะคะ สุดยอด โอเค เทสทดสอบให้ดูนะคะนู่นกระเด็นไปนู่นแล้วค่ะข้อต่อข้อต่อเด็นไปนู่นแล้วเห็นป่ะ แปดนิ้ว เพลาสายอ่อนยาวสิบสี่เมตรลูกค้า ออนไลน์ลูกค้ามาจากไหนไม่รู้เรียกลูกค้าออนไลน์เนาะนี่สิบสี่เมตรค่ะดูเลยค่ะเพลาตรงนี้สี่เมตรอาเห็นจุดต่อไหมนี่สี่เมตรลงไปอีกสิบเมตรทั้งหมดสิบสี่เมตร ถ้าอาไม่พอใจนี่เพลาหกเมตรอันนั้นเพลาสองเมตรเลือกได้
โอ้มันเป็นเกียว
ใช่อาเป็นข้อต่อค่ะเป็นข้อต่อเพลายาวสิบสี่เมตรเราต่อได้ ตะกี้เอามาสิบเมตรไม่พอเอาสี่เมตรต่อถ้าไม่พอก็ต่อสิบหกลูกค้าต่อยาวที่สุดยี่สิบเมตร ต่อสิบเมตรสองท่อน เครื่องยนต์ดีเซลสิบสี่แรงไปคนเดียวได้ไม่ต้องเรียกเมียยกช่วย ชอบเอาไปเลยชุดนี้พร้อมส่งถึงบ้าน ลาดเอียงนะแนวดิ่งๆอย่างนี้ก็ได้นะอาแนวดิ่งๆอย่างนี้ ชอบกดไลค์อยากได้ให้โทรสั่งซื้อค่ะ ไปดีกว่ากู
ราคาปั๊มอนาคอนด้าหน้าแปดสายพันธุ์ใหม่นะคะ ตัวนี้รุ่น พายุสึนามิน้ำเข้าสองทางชุดละ สองหมื่นสองพัน บาทค่ะ จัดส่งฟรีถึงบ้านนะคะอ่ามีเพลาสั้น สอง เมตร สี่ เมตร หก เมตร และ สิบ เมตร ยาวสุด สิบสอง เมตรนะคะ ส่วนเครื่องยนต์ดีเซล TAZAWA สิบสี่ แรงแบตเตอรี่ สิบสอง โวลต์ รับประกัน หนึ่ง ปี หนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ ถ้าซื้อพร้อมกันแถมแท่นฟรี สายส่งน้ำหน้า แปด ของ TAKARA เราแบ่งอยู่ สาม ช่วงนะคะ ยี่สิบ เมตร สามสิบ เมตร ห้าสิบ เมตร หรือยกม้วน หนึ่งร้อย เมตร ราคาตามที่แจ้งตามนี้เลยค่ะ จัดส่งฟรีถ้าซื้อยกม้วน หนึ่งร้อย เมตรนะคะ ถ้าแบ่งตัดมีค่าขนส่งค่ะ เข็มขัดหน้า แปด ตัวละร้อย ถ้าตัวใหญ่หนา สอง เซน ตัวละ สี่ร้อย บาทค่ะ
อย่าลืมกดติดตามกด subscribe กดกระดิ่งกิ้งๆนะคะ เพื่อติดตามคลิปวิดีโอใหม่ๆ ของร้านเจ้โหดการเกษตร ติดต่อเจ้โหดได้ทั้งทางเพจและทางไลน์อย่าลืมกดแชร์นะคะ จะได้เป็นขวัญกำลังใจให้เจ้โหดได้คิดทำวิดีโอทางการเกษตรใหม่ๆ มาให้ลูกค้าได้รับชมและติดตามกันค่ะ
อ่าหลังจากสูบน้ำเข้านาเสร็จนะคะขั้นตอนนี้ก็จะเป็นการเก็บเพลานะคะ ยกหัวปั๊มขึ้น ถ้าจะ